นี่อุ้งอิงสิออกแล้ว
อยากเห็นอุ๋งอิงแม่นบ่
อยากเห็นอุ้งอิงแมันบ่
ตามใจพี่น้องเนาะนะครับ
แม่นแล้
อยากได้หยังจัดให้พี่น้องมาเบิ้งมานี่บอกว่าอยากมาเบิ้งอุ๋งอิงขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ว ค่ะ
เด็กตาดำดำหัวปูดหมอทัก โอ้ โอ้ย อีหาต้มมึงเอ้ย ลองมาตั้งแต่พ่อสามควบอยู่เสด็จจะจันกูแล้ว โอ้ โอ้ ยักษ์สมามุยข่อยพอเบรกเมื่อนี่น้อง โอ้ปาด มันบ่หลายย้อนหยังดอกคน หลายย้อนมันแย่กันเนี่ย ปีหน้าเอาแทกก็นี่แล้วหลวงปู่ เออ ใช่ล่ะ คืนพ่อหมอแตกคนลงเว้ย มาเอาไปขึ้นแต่ไปท้ายอยู่หันละลูกนะ เอามันสิให้บ่ติบ ที่มาบวชแท้
น้ำทายอยู่หันนั่น
มาเด้อก่อนได้มากินตับกินปอดกูนี่เด้อ
เจ้าล่วงลงไปอย่างแม่
โอ้ยสิได้ล่วงจังได้ลง
คือข่อยคือประกาศว่าอุ๋งอิงออกไปแล้ว ประกาศว่าอุ๋งอิงออกมาเจ้าย่านข่อยนาล่าว่าเอา
พระพุทธเจ้าห้องนี่อย่าง ก็อุ๋งอิงใหญ่อุ๋งอิงมานี่แหม
ซื้อว่าจังไหนครับ
เออชื่อหนูติ
เออ
อุกอังค่ะ
เอาคันอุ๋งอังมึงสิมาแหงกันน่ะ
แม่แย่หนึ่งวันเอามาเบิงอุ๋งอิงพอได้มาเบิงดากมึงมาทัน
อันผู้ท่านนี่กับเจ้าแม่คลิปเลี้ยวได้นี่ก็ได้
ให้ตายแต่คลิปเลี้ยว แล้วบ่เงินจะสิได้บ่ได้เขาตัวอายุศาสตร์นั่น ถือกล่องตายอย่างแล้วมันคือบ้านเขา แล้วเบิ่งโทรศัพท์มีเน็ตบ่บู
หยังมาเว้า
หยอกเด้อแม่เด้ออย่าเครียดเด้อ หนูหยอก เครียดโอ๊กอีหลีเด้ เอาเงินนั้นไปยายเสียเหลียงๆเลยก่อน
ไม่แค่นี้แหละอยากว่าอุ๋งอิง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย มันเรื่องเสียงแข็ง
ยัง ห่วยลงไปแล้วไม่คนเล่นเอาค่าโตไหม อุ้ยมาบอกขึ้นยางกูเดี๋ยวแต่ไม่ใช่พี่เป่านี่ไหม บ่ไป บ่ไปพูดเจ้าหนีแน่นอนโลด แต่ว่าออกร้อยเดียวนึง
เอ้าบัตรจักบาทเนี่ย
บัตรละร้อยเพิ่นบ่ได้ขายบัตรได้ต่างว่าทำบุญ
โอ้
หลวงพ่อเพิ่นอุ้ยบารมีเพิ่นข่อยไปกราบคักแล้ว
ครับ
คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านว่าเพิ่นสิเบิดวาระเพิ่นก็เลยจัดให้หลวงปู่
ว่า ผู้ใดเหมือนว่าละ
อีแม่ผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮานี่ดี
เอาเราคือว่าท่านไอ้เฒ่าเราคือสิเหมือนว่าละ
บ่ทันเอาเพิ่นเป็นมาหลายสมัยบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเที่ยหนึงเที่ยเดียวเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดเอาบารมีหลวงปู
เออ ที่สาธุ
่ สาธุอนุโมทามีกิซี่ท่าคูบังคุณยุงมาต่ำของข่อย อีแม่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ดีดีอยากแต่ต้องข่อยบ่ได้อยากได้กิน
นี่ดี แม่แต่จะมาหอดมาถึงเลย
แม่นแต่ว่าตะกี้ข่อยก็เคยมาได้ผัวอยู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์นี่เด้อ
ครับ เอาบอกอยู่นี่จะคนบ้านนี้ติ
โอ้ยผัวข่อยกับเจ้าหูจักแล้วเราแต่เจ้าสีหนาว
เราเป็นหยัง
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่หยังล่ะ
ผู้ใหญ่บ้านแหล่
เอาซื้อเหล้าทีนี่
โอ้ผู้ใหญ่บ้านใส่หลักพี่แหล่ของหนู ให้บ้านทรัพย์สมบูรณ์มาบอกขอเสียงแน่ ว่าน่ะ
อุ้ยคือหลายแท้
ให้ข่อยเอาฝากพวกไปหาแต่บ้านทรัพย์สมบูรณ์เด้อ
ฝากหาผู้ใหญ่แหล่บ่
บ่ฝากหาแต่บ้านเพิ่น
เหมือนบ้านได้มันว่า
จ้างในบ่ล่ำอย่าไปหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย บ่หยอกกันจะได้เครียดเด้อ เอ้ยมันเครียดให้ข่อยบ่ไหวอีก โอ้ยมื้อคืนแหย่บ่ระเบียบพี่น้อง
ฮะ
แหย่คือสาวหน่อยมากบ่มื้อคืน
บ่หลายเฮาบ่หลายซ้ำเพิ่นดอก
ที่ เอามื้อคืนกับศิลปินรุ่นครู
เออ แมน
พูดน่ะป๊าดบอลธรรมดาเนาะปีนาเอาแหย่ก็นี่ได้บอกหลวงพ่อเพิ่นไปอยู่ ได้ล่ะ
ไม่หยังอีก
อันเป็นจะได้จะมาแดงเงินใจแดงใจแดงคือว่าเป็นรักษาความปลอดภัย
เอาผู้รักษาความสงบเนาะ
เจ้าหน้าที่รักษาความสงบ
เออ
พูดข่อยเห็นเรานอนอยู่หลังกุฏิหลวงพ่ออยู่
มองได้สงบแล้วอยู่หัน ขันวุ่นวายหนีไปนอน
ว่าหัวข่อยอดีตเด้อนี่
ฮะไม่ได้ดีจี
ได้อยู่ได้มีได้อยู่หลังเมมบัดบ้านห้องเนี่ย
นี่เรียกผู้สี่จุดตั้งห้านก็ได้
ไปดมเท้าพ่อกันครับข่อย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณท่านคณะกรรมการเจ้าภาพ
ผู้ละคนว่าอุ๋งอิงสิออกมาตั้งกล้องไทยอย่างดีแล้ววะตี
นี่แหละนี่
เสียใจ
ไม่ยังอีกบ่เนี่ย
เจ้าเอิ้นข่อยอหย่างกองหัน ไอ้เพิ่นว่า บ้านจ้างสมบูรณ์โอ้ยขอบคุณหลายๆโอ้บ้านผัวเก่าบ้านพี่แหล่
โอ้ยอย่าหันดากรู้เลยเถอะเว้ย
โอ้มันเป็นอย่างนี้
ดากงามกูว่าปากสยามเลยเว้ยสิวเต็มดากอยู่เว้ย
โอ้ยครับมันบ่แม่นสิว
อันเก้าว่าสันจะว่าขึ้นฟ้าพี่น้องอันไม่เพราะหัวเหลี่ยมเหนียว
โอ้ยพอหยุดก็จะเป็นว่าให้ลูกให้เต้าข้างนอกมันบ่แม่นสิวเลยไหม
ไม่ยังขนาด
ไฟเสน่ห์
อุ้ยเนกับสิเนโพด
ไม่ยังล่ะ โอ้เดี๋ยวจะได้โอ้เปิดฝามาจะพอกินเหล้าบ่ได้ดอกมันหีเหม็น
โอ้ย
ผู้ใดมาเป็นยิ่งกินเหล้าอย่าเทียนเอาไปเอาไป
ในวัดในว่าจะ
โอ้สวมโบที่ชีวิตดีโอเลยคนว่า
ไปหาบอกว่าในวัดในว่า
โอ้สมอีหลี
สมแบบไร
สมโบที่อีหลีนี่แหละ
โอ้ย
เราสนับสนุนเลย
กินแล้วกระจุกกระช่วยกับพี่กับเป้า
กินแล้วแฉงงึกๆพูดแล้ว
ฝากไว้กับพี่กับน้องในเด้อนะครับมีการมีงานปีหน้า
ว่าสิมาฟังล่ำเนี่ยขึ้นว่าสิจ้างเนี่ยคอยมาแต่
มาได้สลองหลวงพ่อ
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
จะไหน
มาแตะผานกเขา
เอาเจ้ายุพันเอาเข้าคุณดิ
แมนว่าสิจ้างไปแจกเขาหาผัวเก่าบวชผัวใหม่พร้อม
ที่จ้างเมื่อใดล่ะแม่
จ้างวันที่32เดือนมกราคม
เต็มแล้วตัว
ติดฮะ
เต็มแล้ว
เอามือไม้ก็ได้หมอลำหาให้
เอามือไม่กับว่าได้ดอก
เอาคณะใหม่มีบ่
เอาคณะโอ้นี่พอดีเลย สาวหน่อยแพงสิตั้งคณะที่สองแล้ว
เอา
พี่น้องอย่าลืมเรื่องให้การสนับสนุนมีการมีงานงานหน่อยงานใหญ่
มันสิ
ที่แรกก็เสียน้อยๆนั่นละเพราะว่างานวงใหญ่มันเต็มแล้ว
ที่ คณะสาวหน่อยเป็นแม่นี่เต็มแล้ว
แมนครับงานปี67 68นี่
ก็เลยสิตั้งอีกคณะหนึ่ง
เลยจะตั้งอีกคณะหนึ่ง
ก็สิบ่มีโจ2โจ3ไปพุ่นติ
บอละรูปแบบเวทีระบบเครื่องเสียงเหมือนเดิม สิตั้งขึ้นมาอีกคณะหนึ่งพี่น้องพี่ไก่ไม่งานเอื่นใส่ได้เด้อราคาถือครับ
เอาพระเอกเสียงดีๆแม่ไปเบิ่งเอาสิจ้าง
เอา นี่กำลังคัดสรรเห็นบ่
เอาตัวอย่างนะ
น้องฮักแพงเนี่ยมาแล้วเห็นบ่ อุ้งอิงอยู่วงหนึ่งฮักแพงอยู่วงสองมันบ่ล่ะ
คอยอยากเห็น
นั่นละเดี๋ยวนี้พระเอกรับมาเต็มที่เลย
เอาไหมเบิ่ง
วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่พระเอกมาแล้วสมัครไม่หมันมาบักลามาลูกมา อันนี้บักเปียกว่าแมนบ่เกี่ยวกันนี่
เฮ้ยปากกาเนี่ยกัน โอ้ดนตรีม่วนตัวละเนาะ
เอารับเพื่อนนะ
เอามารับจะได้มาคือผีบ้าแท้บัดนี้ เฮ้ย
และสมมุติตัวข้านี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
โอ้ลำขึ้นเพราะฟังของเราอยู่ตลาดนอ
พ่อแม่เอ๋ย มันหบปาก เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสู่ วันทองเอ๋ยกูสิบูเพ่มั่งชีว่ามึงจะต้องหมุน สังมาศูนย์แท้มือนี้สิว่าเจ้าสิบ่ยัง เออ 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 เออ
ห่วย
บัดสีลงขึ้นจะค้นขี่บ่ออกเห็นไหม
เป็นยังไง
โอ้โห
สมุนนางไปตามท้องเรื่อง
เสียงรอไว้
ขน้อยเองมีนามและว่าคุณแผน
โอ้ย
ไม่หยัง
ซื้อหลายต่อหลายบ่ตั้งมันตั้งซื้อว่าโอ้ยแข็งยังไง
คุณแผน
แผนกับแผนสั่น
เดี๋ยวนี้สิกปันสาหามาลือเขากระบอกว่าเมียเขามันสาดสัว
เขาว่า
หัวมันมีอยู่แล้วมันนั่นก็สร้างเป็น
อีวันทองมันเล่น
เขาว่าอีวันทองไปมีสู่ใหม่
มันเล่น
โอ้
สร้างเสียไปโลด
นั่นกูว่าแล้ว ในที่สุดมันก็มาอีอ๋อกับใช่สู้กันอยู่นี่เอง
อยู่ในนิทานมันเป็นความ
อีวันทอง มันเจ็บอกปั่นไฟใหม่มันเจ็บใจปั่นฟ้าผ่า หยุด
รักกู
หลงกู รักกูหลงกู
จ้า โอ้ย นี่มารักกูหลงกูจ้างขี่กับว่าขังดอก
ไม่ยัง
ขันอยากให้ขังมึงกี่บอก
ไม่ยัง
ลงลิ้นพร้อม
โอ้ยเฮ้ย กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆโยโยโย
ยาว
โย
โอ้สูกับเป็นไปน้ำมันเนาะ โอ้บางทีมึงเป็นไบโพล่าผมยังไง มาหลายอารมณ์แต่ว่า
เฮ้ยกูดีใจมึงโมโหดิ
ดีใจหยัง
ไป คอยดึงขึ้นมาบางหันไปบอกพอแต่ท่าแปลงปุ๊บดึงขึ้นมาปั๊บ
ไปหยัง เออ
เห็นจะชัดเลย
ไปหยัง
28
เต็มเต็มเลยดิ
เฮ้ย เขารวยแท้28
เจ้าจะตัวข่อยเด้อ
โอ้ย บักของแท้เอ้ยมันบ่เป็น28
แม่ง
ใครหำกูแปด มันรู้ละ
จะมันยังเศร้าหนาเศร้าหลังวันผมไปกรุงเทพมันไปพ่อ
หัวไปลงซ้ำนี่จิตใจมึงมาสั่งตัวหัวมึงไปซ้ำนี่มึงนั่นก็สั่งไป
ฟังกูหน่อยให้กูพูดด้วยหน่อย
ไม่เอาใหม่
มาวัดทองแกไหนกูเป็นเจ้าภาพบ้านทรัพย์สมบูรณ์มาเบิ่งบ้านจ้าง
เจ้าเนี่ย
เออสี่
โอ้โห ภาษาบ้านทรัพย์สมบูรณ์
เอา
ไอ้ข่อยไงก็หันอีก
ไผอีก
ไผ
อุ้ยไอ้ข่อยหันน่ะ
มันไผล่ะ
สิงหพลสสพลละเนาะ
โอ้กูเขียนไม่ดีกูลืมมาละ
กินง่ายเนาะ
อย่าไล่ซื้อผัวไปกูได้เดี๋ยวยันหลง
มันลบเบิดละติ
บ่ลืมแต่ยัง
โอ้ผัวหลายปานนี้พอนเว้ย
เอ้ยผัวข่อยผัวผู้ถัดมานี่มันสิงหพลหรือเป็นสส
คนนี่บ่เฮือน
อีบันดอง
อ้าว โอ้ยบัก มันบ่เป็นมันท้องเลยเดี๋ยวนี้
ต้องเป็นไผ
เจ้าภาพเป็นยังไง
เดี๋ยวกลับมาดิ
โอ้ยเนาะเป็นตะยั่งบ่นอกกูนี่เนาะ
โอ้ยเอาซักขึ้นมาอยู่เว้ยว่าเขา
เจ้าเป็นไผ
จะเล่นมีดเลย
เจ้าเป็นไผ
เห็ดเนี่ย
บอกมา เจ้าภาพ เจ้าภาพ
เออ
โอ้ย แม่ครับ ผมขอโทษหลายๆโอ้ยเจ้าภาพจะได้มาหนาบ่คือเจ้าภาพเดียว
หลายอารมณ์
อุ้ยหนาบ่คล้องซับจังเม็ดมานี่ไหม มาแต่อำเภอไหนก่อนครับ
มาแต่เพื่อผานกเขา
เฉพาะหนาเราคือนกเขาเนาะ โอ้ยพ่อหนาเสียนะเว้ยยืนขึ้นก็ด้วยแม่ยืนขึ้นยืนขึ้นโอ้ป้าดหันทางขางมาดู อุ้ยมันคือเดี๋ยว
คือหยังมาเนี่ย
คืองูเหลี่ยมอีหมานี่แม่ เอามือข้ามแอวดู โอ้มันคือคักแต่บ้านนี่
คือหยัง
คือถาดเก่านี่แม่ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นโอ้ยโอ้ยน้องมาได้แท้แม่เอ้ย ขอตัวหลายๆเด้อ
ยาว
ต่อยมดลูกบอกปอบ
ยิกยิกจอกหลอกนี่คืออะไรไม่ไหวเขาเห็นยังมาเนี่ย
อู้จะมาจักบ่ได้นี่
ไม่หยัง
โอ้ยเจ้าก็ได้เท่าซื่อๆเนาะเฮ้อ
ไม่หยัง
นี่แหละเพิ่นมานั่นน่ะ
ว่าหยัง
อนุสาวรีย์กะหรี่เยาวชน
มากะลีเยาวชนจังไหนว่าเป็นตัวที่ตัวแดนแล้วผัวกูใช่ไหมกูหนีเชี่ยวเด้
อันนี้ว่ามันบ้านท่องบ่ได้
ว่าแมน
อุ้ย เอาผมเป็นขุนแผนเราบ้านท่องผู้ใดกัน
เอาเจ้าคนแรกไหมครับ ออกมาเกาตัวคนต่อไปคุณสั่งวันทองจะเสี่ยวมาเกา
ขุนแผนนี่ออก
สากต่อไปจะมาขาเขา
โอ้ฉากต่อไปคุณบอก
แมน
ฉากนี้พ่ได้ค่ะ
คือ
โอ้ย
อุ้ยแต่รองเท้ามันก็ใส่ขางเดียวถุงเท้าบ่เดียว
เบิ่งอย่างหนึ่งคือมาลำออดแตกนี่ไหมเว้ย ไปใส่ละบาท
ไปนำหาออ
จากนาที่
สากนะฮะ
ประโยชน์ เพราะว่าบ่เป็นตลอดดอกเอาผู้ใหม่มาเบิ่งซะเอาผู้รอๆ
โอ้อยากเบิ่งผู้ใหม่ผู้รอๆโอ้ยขาสันอยู่แล้วหัวหน้าโจบ่ต้องหัวเอาบักลามาลูกมามา
จากนะ โอ้ย โอ้ยหากปลอมมันจะใส่น้อมานี่น้อ มาแก่มาแดงแต่ว่าตลอดข่อยจะได้จะมาหายโตแวบแวบรวดวะทีนี้
เป็นบ้าอหยังเวอร์เดี๋ยวนี้
ผีไอ้ผี ผีหลอก
โอ้ยกะบ่กะฮูจักอยู่ดอก
หากปลอม
ฮะ
หากปลอม
วิสัย
ลูกข่างเจ้าแม่
เป็นหยัง
อู้จะไหนจะกล้าว่า
ฮะ บุ้ยเสียชุนยังเท่ากันกระดับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สูเบิดทั้งสามเป็นคนสองคน
สู้กับไผ
สูกับมึงอะละ
เรียกไปไม่ว่ากูสู้กับกู
มาเอาเงินบริจาคค่าหัวอาหาร ว่ามันผัวเก่ากูซ้ำทีนั้น
มาขอบคุณคุณครู
อาจารย์
นะครับ
จากกระนกสักก็นะ
จ้ะ
ฮะ
พูดกระนกสัก
คุณครูสอนปเกตอายุปหนึ่งปุ่นอ่ะ
ฝากกูไปเป็นน้อย
กูไม่ได้เข้าโรงเรียนคือคนอยู่ตอนนี้น้อง
ยา
แม่มึงเสี่ยวผัวไหมติ เออ
เฮ้ย
เนี่ยเออ
มึงว่ากูเป็นไผ
บ่รู้
มึงว่ากูเป็นไผ
บ่รู้ มาสอนมาสักกูเฮ็ดหยัง แต่มึงยังมาจักกับของไม่โอ้บอกประสาทเอ้ย
ยา
เออกูสิเล็กกกูบอกห้านี่ซะบ่เนาะ
ไม่อย่างวะ
สิเบ้าหยังก็บ่เว้าหรอกมิตาหัวนี่แหม
เฮ้ย กูนี่แหละเป็นมหาโจร
ฮะ
ว้ายโจร
มหาโจร
ย่านโปดจน
โจรปล้นนะมึง
กูฆ่ามาแล้ว999ศพ
โอ้นักขาตัวนี้
มือละสมจิพันธ์
ฮะ
สมจิพันธ์
นี่นะ
แม่น
สมธิพันธ์เลย
เจอต่อ
พอมึงมาอี บ่เบิดบุญก้อนกูซะแล้ว
โอ้โห
โอ้
ดาบอนสองดวงคนอนสองคนมึงจะสิพยายามสักเก้าอี้ดิ
ไม่ใช่ไหม
โอ้ยหนามันบ่ยังบ่โหด
เพื่อนกูก็นี่
เฮ็ดให้มันโหดโหดให้มันเนาะ
เยี่ยมก็นี่
เออ
ยา
จับมือเลย อุ้ยคือเก่งแต่ว่ากินหน้าเจ้าของได้
ว่าจะไม่ได้ยังไงดูนี่
เอามันพัดหน้าเจ้าของลงไปกินได้อีกไหม
แบบไหน
กินฮอดดังไหมว่าไหม
มึงนะ
นะ อุ้ยมันเฮ็ดได้คือมันบ่
อุ้ยบ่ได้แล้วน้องไปเฮ็ดบ่เป็น
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็น
อุ้ยมันสิกี่ไร่บ่นั่นดอกเว้ย
มึงเห็นเป็นบ่
เป็นหยัง
ยุกเขียวออก ยา นี่ละชายากู ชื่อว่าอย่างน้อง
องค์ปริ
องคุลิมาน
องคุลีมานมันบ่มีหรอกปริมาณ
ข้าหลวงกู
เออเบิ้งเอาใส่ขึ้นให้
ใส่ดีๆเลย
อันนั้นมาพูด
เฮ้ยมันจะตายอีหลีไปเว้ย
คือมีปากกูเลย ไป มึงเอาชีวิตมึงมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยขอลองตัวยักษ์ขาหนูเถอะ
เศร้าตละอย่าไปหาขาเถอะ
มันว่าอะไร ข้าคนคืออาชีพของข้า
ที่ขาไปยัง
เพื่ออมตะ
ยังเป็นอมตะ
เป็นอมตะ
โอ้ยบ่ได้บ่มีผู้ใดอยากได้นอนได้แนวมึงดอกว่าผากมึง
อ้าว เมื่อว่ากูคนบ้านไหน
บ้านไหน
ช่างบักหนามนะน้อง
แล้วถ้ากันทำบักหนามสิ
บ้านช่างบักหนาม แต่กี้กูไปเริ่มขอเขาอยู่นั่นอยู่ เอาชีวิตมา
เอ้ยเศร้าเศร้า
ขอลองตัวยาวชีวิต
อย่าขาอย่าขา
โอ้ยอย่าไปชีวิตขึ้น
เออ
มันต้องมีของแลกเปลี่ยนน้อง
นี่ยังแลกเปลี่ยน
เอานิ้วมือมึงมา
ให้เข้าไป
อ้อชัดเจน
มันเป็นหยังไงลูกพี่
ควาย ย่า
เต้ยซะ
เต้ยวะ
มากเห่าเห่า
ใช้นิ้วอ่ะ
นี่
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
มึงอยากอายพอคู่เลยบ่น่ะ
ห่า
เฮ้ยเฮ้ย ว้าว
โอ้ย มันโหดที่ดีหมอเนี่ย
ฟันลงแห้งแต่ว่ามันตายเลย
ข้าวลูกน้องจะของนะ
พยุทธ
ฮะ
กินว่าเขากินตลากะมาตี
กินตลาอยู่ใส่
ฝ้าผ้าเปียง
พอขาดไม่บุบเลย
โอ้ยปอบเนี่ยกระไรนะมึงมาจะไหนมึงก็มาตีเขามาเนี่ย
น้ำหายากินเขา
ยาใส่อีก
นั่นเองยาก่อนเลย
มึงรับเลี้ยงอย่าง
ยากินปิง
เรียกว่าตัวไหนล่ะ
เด็กอีเจ้าความ
โอ้ยกูละปวดหัว
ออกมาสามคน
สามคนกับสามคณะสามเรียงมาเนี่ย
เขาไม่ยาบ่
บอ
พูดอะไรกัน
เอ้าเจ้าภาพไง
สภาพอ่ะ
ควรมึงรับไปวัดท้องประมาณกี่
เป็นมันท้องอะไร
วันไปวัดท้องอะไร
ไป
อ่ะโอเคฝากว่าไปแล้วหลานเด้อเออไป
โอ้ยจะมันกูถ่ายย้อนปิงเนาะนี่เนาะ อ่ะผู้ใดม่นพาอีก คือบอกท่านได้มีผู้ใจขาด
เล่มันเอาตนได้ออกจากอาราม ตามหานางเมียหัก
เอาพระ
แม่ละวดีน้อย ใจที่ยังแขนน้อยนำนางลูกเสาคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง เดินนอนี่
โอ้สงสัยสิมาแต่ทุดงค์ว่ะ
ไปก่อน
นิมนต์มาแต่ใส่นอกบุค่ะ
มาแต่วังสมผู้
ไปวังสมพู่
แมน
ไปจำพรรษาบ่ผม
บอไปหาเมีย
ไปหยัง บ้าที่พระสิมีเมียแล้วนี่
หาเมียแมนที่
เอาเมียเราอยู่เอราวัณ
มันบ่แมน
ไป
เอาไปจวด
เดี๋ยวป้าเตะขึ้นมาแบบนี้ยังเหลี่ยมแมบมัน นมัสการพระเข้าจุน
คุณเจ้า
พระคุณเจ้าพระเข้าจุนแมนติ
อุ้ยบางจันหนึ่งคือพระธุดงค์อยู่เลย
อีนี่วดา
เอาจะได้จังหวะสั่นฮะ
อีพี่หลอก
แม่นอย่างรีบดา
อีลาวดี มึงหลบกูมาอยู่นี่เหรอกูตามหามึงของสุขหอชุน
โอ้
นี่ที่บอกวัฒนะ
สาวนะ สิปีกดังจักบาทเนี่ยนี่
มีพยัง
เจ้าพระ
มีพยัง
เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพเจ้าเม้นไผ่
เรวัดไหม
เรียกว่าจะมาหนาเหี่ยวใดเหี่ยวใดเด้อ
เอาหนังตะเหิงนิทานตะเหิงเลย
อุ้ยจะมันหยังงั้นบ่โดน
เอาว่ามันเราใส่หน้ากากมาติ
บ่
ถอด
ดึงออก
น่าจริงนะ
ขนาดไปพูดดูเลวัด เจ้าเล่นเลวัดบ่คือหรอกเจ้าต้องเป็นตัวอื่น
เป็นตัวไหน
ใส่อยู่
บ่เรียนดอกไส้อิ๋ว
เป็นหยัง
กูก็นำหาพระไตรปิฎก
เอาใส่อิ๋วคือหยัง
ลิง แต่ว่าเอาเรื่องนี้ล่ะพ่อยศ
ฮะ
อยากฟังเรื่องนี้ล่ะ
โอ้แม่นจะได้เนาะ
ลำเลียงไหนจะวางสั้น
เอาผู้แรกออกมาน่ะมันขุนแผนมาผู้ที่สองมันล่ำ องคุลิมานผู้ที่สามมันนั่งสมกอง
ปาดร่วมมีตัวสั่น
ร่วมมิตรแล้ว
แต่ว่าคนสิฟังเรื่องลาบดีกับเลวัดนี่ล่ะ
ฮะ
เรื่องนี้มันเป็นนิทานชาดกผสมผสมโพธ
นี่นะ
อะไรใส่ข้าวโพดหลายๆข่อยมัก
นี่เนี่ยหาสาระ
มึงจะใส่เนยน้ำบอสันอ่ะ
เออเอาอยู่ไปเอาเรื่องนี้ล่ะ
เอาเรื่องนี้กระสันไปบอกเขาด้วยพอเด้อไปเอาลำเรื่องนี้
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีมันท้องอีสาบสัว หัวมันมีอยู่แล้วมันนั่นก็สร้างเป็น
โอ้ยบักปอบนี่มันทะเลวอยู่ มันสิน้ำขากูอีตัวนี้แม่
อีวันทอง
โอ้ยอันตรายแต่กูนี่แม่
ในที่สุด กูเห็นข้าตา แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บอกไว้เว้น
ไว้
มื้อนี้ละ กูจะตัดคอมึงเสียประจาน บอกให้เป็นเยี่ยมอย่างกับชาวบ้านชาวเมือง
ตัดข้อได้บ้าง
อีวันทอง <laughs> มึงตาย โอ้ย โอ้ยบักคุณแผนบักโอ้ยบักบ่พ่อปัวเศร้าเด้ เบิ่งเบิ่งโอ้ยมันบ่เศร้าอีกแล้วแต่อยากขาเขาบอกภาคมึงเอ้ยเอานี่กูจะเอาออกให้เอา นี่เอาขา <laughs> มือนี้ละแผนที่ตัดคอมึงเสียบประจัน
ห่วย
กากีตาย
หยุด
โอ้บักขุนสั่งบักผีบังบดอีกกับท่านได้หนีอยู่
มึงจะไปใช้
มึงสิไปใส่
อ้าว มึงแอบมีชู้กับพระมันบ่ พระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างเชือกเอาหน้าตาคือลิง
โอ้ยบักผากมึงไอ้ละเบิ่งหน้ามึงว่ามันซีนหยำไข่ไว้ไหม
มึงคือที่ว่าจะของคักนอกบักพีก้อยกอง
กองไก่
อันเดียวกันกูเฝ้า
อันแม่อันแม่ มีการเคียงนิ้วบ่เท้า เอานิ้วมา
เออ ไม่เอา
มันชี้หน้ากูนิ้วมึงเอานิ้วมึงมา
เออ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 อยู่ปะไหนมึงก็บ่เศร้า
คือตีมันแห้งเลย
มันบ่ดัง
บ่ดังตีแห้งมันก็บ่ดังกูสิตีบอก
เออ สุดต้องตีกันเลย
สิสาธิตท่องจันทร์ให้เบิ่ง
โอ้
เอาไม้เข้ามาใกล้
อุ้ย
ตบมีศีลมันก็ดังตัว
เฮ้ย ลิงบ่เกี่ยวถอยไป
พากเลย
มึงเอานิ้วมา
ไป
เอามันเลยเอามันเลย
ไปไป นี่มันท้องเมียกู
บ่ได้
เอามันเลย
กูสิเป็นคนประหารมันเอง
มึงบ่ได้
กูสร้าง
มา